بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องที่น่าสนใจมากมายทีเดียวครับ และเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่น้องมุสลิมโดยตรงแต่มันก็เกี่ยวในทางอ้อมครับเพราะนั่นคือระบบการศึกษาของพี่น้องของเราของลูกหลานของเราครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ เช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับกับเหตุการณ์เผาโรงเรียน มหิดลวิทยานุสรณ์ครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นมาสำหรับเด็กเก่งสร้างขึ้นมาสำหรับเด็กหัวกะทิผลิตนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ แต่คนที่วางเพลิงเผาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมม.5 เด็กม.5 อายุ 16 ปีครับ ซึ่งเหตุผลในการเผาก็เพราะว่า ไม่อยากเรียนนะถ้าตรงไปตรงมาก็คือไม่อยากเรียนอยากให้โรงเรียนมันปิดอยากให้โรงเรียนมันเปิดไม่ได้จะได้ไม่ต้องมาเรียนจะได้อยู่บ้านจะได้พักผ่อน นี่คือความเครียดของเด็กครับนี่คือ สาเหตุที่ทำให้เกิดการวางเพลิงเผามหิดลวิทยานุสรณ์ขึ้นและเด็กก็ยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ทำแล้วก็มอบตัวตรงนั้นด้วย กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือระบบการศึกษาของประเทศไทยมันสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนครับว่าระบบการศึกษาของไทยนั้นเน้นการเป็นคนเก่ง เน้นความฉลาดเน้น เลิศ เน้นเหนือกว่าคนอื่น แต่ลืมเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเน้นความเป็นคนดี นั่นคือระบบการศึกษาของไทยที่มันดำเนินการมาแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่านั่นคือความผิดพลาดที่ยังคงดำเนินการต่อไปในระบบการศึกษาไทย แล้วก็ยังไม่มีการแก้ไข อย่างที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาก็นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่มันเป็นอย่างนั้นครับ คนเก่งในบ้านเรามีเยอะครับ แต่คนดี คนที่มีจริยธรรมเนี่ยหายากมาก นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังคมเราครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกับเรื่องโรงเรียนเหมือนกันครับกับเหตุการณ์เผาโรงเรียนบ้านก่อไฟไหม้โรงเรียนบ้านก่อที่ ภาคอีสานนะครับ ก็หลังจากเกิดเหตุนะฮะก็มีการสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากสายไฟเก่าโรงเรียนเก่าเป็นอาคารไม้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ โรงเรียนในภาคอีสานในช่วงที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุจลาจลในกรุงเทพมหานครเนี่ย โรงเรียนในภาคอีสานหลายโรงเรียนไฟไหม้ครับ จะบอกว่าถูกเผาก็เขาไม่สรุปแบบนั้นก็ต้องบอกว่าหลายโรงเรียนไฟไหม้ แล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงด้วยที่มักจะเกิดเหตุไฟไหม้โรงเรียน แล้วก็ข้อสรุปเบื้องต้นสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือไฟฟ้าลัดวงจรเหมือนกันด้วยแต่ไฟฟ้าลัดวงจรในช่วงที่ไม่มีการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางดึกในช่วงที่โรงเรียนเก่าๆโทรมๆที่ไม่มีแอร์ไม่เปิดแอร์ด้วย ก็คือมันไม่มีการสถานะของการใช้ไฟฟ้าแต่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนั่นคือสิ่งที่มีการสันนิษฐานในโรงเรียนภาคอีสานแต่ถ้าเกิดที่ภาคใต้นะ ข้อสันนิษฐานมันจะกลับทันทีเลยครับไม่มีสงสัยเรื่องสายไฟเลย ทั้งที่ความเก่าของโรงเรียนเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยครับ ความเก่าความโทรม ของโรงเรียนเนี่ย ไม่ต่างกันมากอะ แต่เวลาเกิดที่ภาคอีสานเนี่ยบอกไฟฟ้าลัดวงจรทั้งที่มันไม่ได้อยู่ในสถานะการใช้ไฟโรงเรียนปิดกลางดึก แต่ไปเกิดที่ภาคใต้บอกว่าถูกโจรใต้เผาทุกวันนี้สื่อก็ยังใช้คำแบบนี้อยู่ครับนี่คือมาตรฐานที่ สื่อให้เห็นถึงความไร้มาตรฐานของประเทศเราครับ ถ้ายังไม่หยุดใช้สองมาตรฐานปัญหาตรงนี้คงแก้ได้ยากครับ แล้วสื่อมวลชนถ้ายังไม่หยุดทบทวนตัวเองในการใช้คำในการ ดำเนินการนี้ ต้องบอกว่าสื่อคือตัวหนึ่งที่กระตุ้นเราให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ผม พาพี่น้องไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศบ้างกับความพยายามของสองหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่งครับสองคนครับ ที่ต้องการจะเดินทางออกจากประเทศเพื่อไปที่โซมาเลียเพื่อไปเข้าร่วมกับกองกำลังอัชบาบหรือรัฐบาลอิสลามของอัชบาบในโซมาเลียครับ ทั้งสองคนถูกจับที่สนามบิน JFK ครับหรือจอห์น F. เคนเนดีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยทั้งสองต้องการที่จะขึ้นเครื่องบินไปที่อียิปต์ครับโดยขึ้นไปคนละลำนะครับแต่มีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อเข้าร่วมประชุมกับรัฐบาลอิสลามอัชบาบของโซมาเลีย เพื่อที่จะ เข้าร่วมในการต่อต้านสหรัฐ ที่ยังคงรัฐบาลหุ่นไว้ในโซมาเลียยังคงมีการสนับสนุน ในหลายรูปแบบให้มีการต่อสู้ในโซมาเลียอยู่ อันนี้คือสิ่งที่สองหนุ่มชาวอเมริกันเนี่ยพยายามที่จะเดินทางไปที่นั่นครับและเขาก็ถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดปฏิบัติการก่อการร้ายระหว่างประเทศ นั่นคือข้อหาที่เขาได้รับก็คือใครก็ตามที่ต่อต้านสหรัฐก็จะเป็นผู้ก่อการร้ายก็นี่ก็วิธีการที่ถูกดำเนินการมานะครับ จากสหรัฐอเมริกาครับไปที่อิสราเอลครับกับเรื่องราวของการปล้นฆ่าเรือบรรเทาทุกข์ที่อิสราเอลกระทำต่อนานาชาติในแม่น้ำสากล นั่นคือสิ่งที่ทั่วโลกประณาม นั่นคือสิ่งที่อิสราเอลก่อคดีใหม่ขึ้นทั้งที่คดีเก่าเนี่ยยังไม่ยุติ